เฮ้ย ศึกครั้งนี้แม่งไม่ใช่เรื่องของเหล็กกับน้ำมันโว้ย แต่มันคือศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรีของสองชาติมหาอำนาจที่เอาทุกอย่างมาเดิมพัน ไอ้ Caterpillar ยักษ์อเมริกันปะทะไอ้ Komatsu ซามูไรจากญี่ปุ่น ใครกันแน่วะ คือเจ้าแห่งเครื่องจักรสีเหลืองตัวจริง วันนี้แหละ เราจะได้รู้กัน เคยเห็นกันไหมในทุกไซต์งานก่อสร้าง ไม่ว่าจะเป็นเหมืองที่แม่งลึกยังกับนรก หรือตึกที่สูงจนจะทิ่มฟ้า ไอ้รถสีเหลืองพวกนี้มันทำงานอยู่ทุกที่ แต่เชื่อกูไหมว่าภายใต้สีเหลืองๆเหมือนกันน่ะ มันคือการต่อสู้ของสองปรัชญาที่ต่างกันแบบฟ้ากับเหว พลังดิบแบบอเมริกันแท้ๆของ Caterpillar กับความเฉียบคม เลือดเย็น แบบดาบซามูไรของ Komatsu เอาล่ะ ก่อนที่เราจะไปคุยกันเรื่องเครื่องยนต์ไฮดรอลิกหรือเทคโนโลยีฮาเวอะไรนั่น เราต้องย้อนกลับไปดูที่สันดานดิบของพวกมันก่อน ใช่ ฟังไม่ผิดหรอก สันดาน เพราะเรื่องทั้งหมดมันเริ่มจากตรงนั้น จุดกำเนิดที่หล่อหลอม ดี เอ็น เอ ของอสูรสองตัวนี้ขึ้นมา ฟังให้ดีนะ เส้นทางของพวกมันน่ะ ต่างกันเหมือนนรกกับสวรรค์เลย Komatsu อ่ะเกิดปี หนึ่งเก้าหนึ่งสอง จากซากปรักหักพังและความเจ็บแค้นของชาติที่แพ้สงคราม ภารกิจของมันคือการสร้างชาติขึ้นมาใหม่ ส่วนไอ้ Caterpillar แม่งเกิดปี หนึ่งเก้าสองห้า ท่ามกลางยุคที่อเมริกากำลังผยองเดชครองโลก และจุดเปลี่ยนที่แท้จริงอ่ะคือสงครามโลกครั้งที่สอง แคทกลายเป็นไอ้กล้ามโต เป็นเครื่องมือให้อเมริกาบดขยี้โลก แต่สำหรับ Komatsu มันคือการลุกขึ้นสู้เพื่อปกป้องแผ่นดินแม่ จากการรุกรานของไอ้แคทนี่แหละ ด้วยโครงการลับที่ชื่อว่ามารุเอในยุค หกสิบ ที่พวกมันสาบานไว้เลยว่าจะต้องสร้างเครื่องจักรที่ดีกว่าของอเมริกาให้ได้ โห นี่มันคือความแค้นที่ฝังลึกอยู่ในสายเลือดเลยนะเว้ย และจากจุดกำเนิดที่โคตรจะแตกต่างกันนั่นแหละ มันเลยสร้าง ดี เอ็น เอ ทางวิศวกรรมที่ต่างกันแบบคนละขั้ว และตรงนี้แหละคือจุดที่การต่อสู้มันเริ่มเดือดขึ้นจริงๆ ศึกแห่งปรัชญาการออกแบบหมัดต่อหมัด ปรัชญาของไอ้แคทน่ะเหรอ ง่ายๆเลย พลังดิบโว้ย พวกมันสร้างรถให้แกร่ง แกร่งเกินงานไปอีก นึกภาพนะกล้ามที่แม่งอัดสเตียรอยด์จนตัวจะแตก พร้อมจะฉีกทุกอย่างที่ขวางหน้า นั่นแหละแคท แต่ Komatsu โอ้โห มันมาคนละทางเลย ปรัชญาของมันคือความสมดุลที่สมบูรณ์แบบ ทุกชิ้นส่วน ย้ำนะ ทุกชิ้นถูกสร้างขึ้นมาในบ้านของมันเอง เพื่อให้ทำงานประสานกันได้แบบไร้ที่ติด มันก็เหมือนดาบซามูไรที่ถูกตีขึ้นมาอย่างประณีตบรรจง คมกริบ แล้วก็ไม่เสียพลังงานไปโดยเปล่าประโยชน์แม้แต่นิดเดียว และไอ้พลังกล้ามโตของแคทเนี่ย มันก็ต้องแลกมาด้วยความตะกละ เครื่องยนต์ของมันถูกออกแบบมาให้กระทืบคันเร่ง ส่งกำลังสูงสุดตลอดเวลา ไม่ว่ามึงจะต้องการมันหรือเปล่า มันก็จะให้ ผลลัพธ์คืออะไรล่ะ แม่งซดน้ำมันอย่างกับพญามาร โดยเฉพาะในงานเบาๆที่ต้องใช้พลังเต็มร้อยตลอดเวลา บอกได้คำเดียวเลย กระเป๋าฉีก แต่ Komatsu มันเลือกเดินทางสายจอมยุทธว่ะ มันไม่ได้เน้นพลังบ้าๆบอๆ แต่เน้นที่การปรับจูน การนำให้ระบบไฮดรอลิกกับเครื่องยนต์เป็นหนึ่งเดียวกัน ผลก็คือมันรีดพลังจากน้ำมันทุกหยด ย้ำว่าทุกหยดอย่างคุ้มค่าที่สุด นี่แหละคือผลลัพธ์ของปรัชญาความสมดุลที่ทำให้มันประหยัดกว่าอย่างเห็นได้ชัดในงานส่วนใหญ่ แต่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งตัดสิน พลัง ความประหยัด มันเป็นแค่ครึ่งแรกของเรื่องราวเท่านั้น ศึกที่แท้จริงสำหรับคนที่เป็นเจ้าของ มันคือสงครามที่เกิดขึ้นในอู่ซ่อมเว้ย ที่ที่เงินทุกบาททุกสตางค์ของมึงแม่งมีความหมาย ในวงการช่างไทยเนี่ยเขามีคำพูดติดปากกัน ว่าอย่างนี้ฟังนะ ซ่อม Cat เนี่ย เจ็บแต่จบ แต่ซ่อม Komatsu คือขวัญใจช่างไทย โอ้โห ได้ยินไหมคำพูดสั้นๆแค่นี้แม่งบอกทุกอย่างเกี่ยวกับความจริงของการซ่อมบำรุงเลย มาดูกันว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ ไอ้ Cat อ่ะ มันคือระบบปิด อะไหล่ส่วนใหญ่เป็นของแท้ ราคาแม่งก็แพงเหี้ยๆ แถมยังต้องใช้ช่างเฉพาะทางกับเครื่องมือพิเศษของมันเท่านั้น การซ่อมแต่ละทีเลยเจ็บจนน้ำตาจะไหล แต่ก็เออ ต้องยอมรับว่ามันจบจริง มั่นใจในคุณภาพ แต่ในขณะที่ Komatsu มันคือระบบเปิด อะไหล่เทียบ อะไหล่ โอ อี เอ็ม อะไหล่ไต้หวัน มีให้เลือกโคตรเยอะ หาง่าย ราคาถูกกว่า แล้วช่างกะโหลกกะลาที่ไหนในเอเชียก็ซ่อมได้ เพราะคุ้นมือกันดี มันเลยทำให้การซ่อมบำรุงง่ายกว่า แล้วก็ถูกกว่ากันคนละเรื่องเลย ในฐานะคนทำมาหากินน่ะ รู้กันดีว่าการลงทุนมันไม่ได้จบแค่วันที่จ่ายเงินไว้คำถามที่สำคัญกว่านั้นคือ พอถึงเวลาขายต่อ เงินจะกลับเข้ากระเป๋าเราเท่าไหร่ นี่แหละศึกวัดใจของจริงศึกเรื่องราคาขายต่อ และนี่คือสิ่งที่โคตรจะน่าสนใจ โดยเฉพาะในตลาดบ้านเรา ประเทศไทย รุ่นยอดฮิตอย่าง Komatsu พี ซี สองร้อย เนี่ย ราคาขายต่อแม่งแข็งกว่า Cat สามสองศูนย์ ดี ซะอีก ทำไมวะ ก็เพราะไอ้เรื่องที่เพิ่งด่าไปนั่นแหละ ชื่อเสียงเรื่องความทนทาน ไม่จุกจิก ค่าซ่อมถูก มันเลยกลายเป็นที่ต้องการของตลาดมือสองมากกว่า ซื้อง่าย ขายคล่อง เงินหมุนเร็ว แต่ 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 พอเรามองในภาพรวมระดับโลกนะ ต้องยอมรับความจริงว่ะ ว่าบัลลังก์ยังเป็นของ Caterpillar อย่างไม่มีใครเถียง ส่วนแบ่งตลาดแม่งทิ้งห่างคู่แข่งทุกคนแบบไม่เห็นฝุ่น
ถึงแม้ว่า Komatsu จะไล่บี้มาติดๆ เป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่ง แต่ก็ยังต้องยอมรับว่า ไอ้ Cat มันคือราชาแห่งยอดขายตัวจริงของโลกใบนี้
และแล้วก็มาถึงยกสุดท้าย กรรมการรวบรวมคะแนนแล้ว ใครกันแน่ ใครกันว่าที่จะได้รับการชูมือเป็นผู้ชนะในศึกครั้งนี้
คำตอบก็คือ แม่งไม่มีผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวโว้ย เพราะผู้ชนะที่แท้จริงเนี่ย มันขึ้นอยู่กับสังเวียนที่เลือก ถ้าสังเวียนคือ งานเหมืองนรกแตก งานบุกเบิกที่ต้องการพลังทำลายล้างสูงสุด Cat คือแชมเปี้ยน แต่ถ้าสังเวียนคือ งานรับเหมาที่ต้องการความคล่องตัว ความประหยัด และผลตอบแทนสูงสุด Komatsu คือผู้ชนะในเกมนั้น
สุดท้ายแล้ว การเลือกระหว่างพลังดิบแบบอเมริกัน กับความแม่นยำที่สมดุลแบบญี่ปุ่น มันไม่ใช่แค่การเลือกเครื่องจักรเว้ย แต่มันคือการเลือกปรัชญาในการทำงาน และสำหรับโปรเจกต์ต่อไป เมื่อระฆังดังขึ้น จะเลือกใครเข้ามุม